วันนี้ตรงกับวันที่ 5 นะครับ มกราคม 2569 อยู่ที่ช่องจอมนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มาถามความรู้สึกแม่ค้าดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เป็นชาวอะไรครับ
ชาวไทยค่ะ คนไทยค่ะ
นะครับ ค้าขายที่นี่เปิดได้กี่วันแล้วครับ
นี่เพิ่งมาเปิดได้3-4 วันนี่ค่ะ
3-4 วันเป็นไงบ้างครับ ลูกค้าเทศกาลเยอะไหม
ไม่มีเลย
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 ก็แต่ละวันนี่ขายได้เยอะไหมครับ แต่ละวัน
ไม่อะเพิ่งวันเนี้ยได้โซล่าเนี่ยสองเครื่องเมื่อวานก็ได้เงิน300 กว่าบาทเอง
โอ้โห300 กว่าบาทนะครับ ก็
ลูกชายเรียนด้วยอะไรด้วยก็ไม่พอนะคะ
อ๋อไม่พอนะครับ นี่คือความรู้สึกของแม่ค้าที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เปิดเป็นบางร้านนะครับ ก็เขาก็อยากจะขายแหละนะครับ แต่มันมีศึกสงครามนี้บางคนก็กลัวไม่กล้ามาขายก็มีนะครับ ส่วนตัวผมก็เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดนครปฐมแล้วก็มาเจอร้านโซลาร์เซลล์นี่แหละซื้อไปหลายอันแล้วนะครับ อยากได้เพิ่มนะครับอยากได้เพิ่ม ก็เลยมาซื้อนะครับ มีไมโครโฟนนะครับ ก็มีนะครับลำโพงก็มี มาดูกันได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์สำหรับแผงสนามนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องขยายนะครับ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นเปลนะครับ เป็นเปลแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ
ไปเรียกกูออกก็ได้ครับ
เสื้อผ้ามีหมวกนะครับ แล้วก็มีร้านโทรศัพท์นะครับ
มาแวะกินข้าวกัน
ฝั่งนู้นก็มีร้านผลไม้นะครับ มาเปิดนะครับถนนทางรถนี่โล่งเลยนะครับ ก็จะมีรถแม่ค้าผสมกับรถลูกค้าบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ รถโล่งเลยนะครับรถโล่งเลย ถ้าใครจะมาซื้อโซลาร์เซลล์ยังมีขายนะครับ แล้วก็มีพวกที่นอนนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งมีเสื่อมีสาด ก็มากันได้นะครับ ร้านโทรศัพท์มือถือก็เปิดนะครับท่านผู้ชมนะร้านเสื้อผ้าก็มีนะครับท่านผู้ชม มาเปิดมาเที่ยวกันได้นะครับมาเที่ยวกันได้ สำหรับคนที่ต้องดูบ้านเมืองด้วยนะ ดูข่าวด้วยนะ ถ้ามันไม่สงบก็อย่ามานะ ถ้ามันสงบแล้วคิดว่าท่านผู้ชมคิดว่ามั่นใจท่านผู้ชมก็มานะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมอยู่คนสุรินทร์อยู่แล้ว แต่ไม่ได้แฟนนครปฐมก็เลยลองมาเที่ยวดูนะครับ มาสัมผัสดูว่าเป็นยังไงนะครับ ดูข่าวสารบ้านเมืองกันให้ดีนะครับข่าวสารบ้านเมืองกันให้ดี ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็อยากให้สงบเร็วๆนะครับชาวบ้านจะได้ทำมากินปกติเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ